สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานดี้ Channel ครับเช่นเคยครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่ร้าน เอส Motor Sale ครับ เอส Motor Sale เมืองเลยอีกแล้ว วันนี้ผมจะพามาดูการส่งมอบครับ การส่งมอบรถเป็นรถ Isuzu ครับ สองร้อยสิบ ยูโร ทู ครับ เป็นการส่งมอบครับลูกค้าซื้อไปแล้ววันนี้เลยพามารีวิวการส่งมอบล้างอะไรเรียบร้อยก่อนส่ง ครับผมไปดูกันเลยครับไป ครับ ครับเราตอนนี้เรารอน้องเขาล้างเสร็จ แล้วก็ให้น้องเขาไปวิ่งให้ดู วิ่งให้ดูสักรอบนะครับ แล้วก็ยกดัมให้ดูสักรอบหนึ่ง ก็จะได้ดูข้างในคัสซีเนาะ ส่วนคันนี้นะครับผมเป็นรถลูกค้าครับรถลูกค้าที่เขาซื้อแล้วนะครับ เป็นการส่งมอบลูกค้า ก่อนจะนำนำส่งมอบก็ เห็นมีน้องๆนี่แหละครับ น้องๆที่เขามา service ก็เรื่องแบตเตอรี่เรื่อง อะไรที่ไม่ดีเนาะครับเนาะอย่างที่เราเข้าใจ ไฟเฟยไม่ติดตรงไหน คือ service ให้จนใช้งานได้นะครับ ก่อนออกจากร้าน ครับ ก่อนออกจากร้าน ตอนนี้ก็ทำกันล้างกันอยู่สองคน สาวๆที่เห็นอยู่ใน YouTube นะครับอย่าลืมนะครับเนี่ย กดติดตามให้น้องเขาด้วยนะ <laughs> สองคนนี้ชื่ออะไรนะ อันนี้ชื่ออะไร
ชื่อแฟมครับ
แฟม
ครับ
แฟมคนเลยป่ะ
ครับ
ก็เลยป่ะ
อยู่บ้านฮารีครับ
ฮะ
อยู่ฮารีครับ
อยู่ทาลี่ ทาลี่อันนี้อยู่ไหน
อยู่ในตัวอำเภอเมืองเนี่ยครับ
อันนี้อยู่ในตัวอำเภอเมืองอันนี้เด็กเมียงครับ
เขตอำเภอเมือง
เด็กเมียงโอ้ยยุ่งไม่ได้กับเด็กเมียงนะ
เทพครับ
<laughs> เด็กเทพเด็กเทพ <laughs> ครับผมสนุกไปด้วยครับ วันนี้มีน้องๆมาพอดีเลย เราก็มาพอดีฝนจะตกแล้วมันจะล้างรถ <laughs> ล้างรถฝนก็จะตกแล้ว
ล้างรถไฟฝน
<laughs> ครับมืดมาแล้วครับนี่ครับ ไม่ใช่ว่าพูดเล่นๆนะครับ
โอ้ยงานเลยแต่เลย นี่อาบีเลยเลย วะ นี่แหละ
ฝากอะไรถึงสาวเทคนิคไหมน้อง ฮะ น้องแฟม ฝากอะไรถึงสาวเทคนิคไหมปีไหนละ แฟมอยู่ปีไหนละ
อยู่ปีสามครับ
ปีสาม โอ้ปีสามแล้ว นึกว่าปีหนึ่งนะหุ่นมันนะ ปีสามแล้วครับ เยอะกี่ปี ปีเดียวบ่
เหลืออีกสองปี
เอกสองปีจบเนาะ นี่ครับน้องๆที่มาเรียนอยู่เทคนิคเลยครับบอกเลยเทคนิคเลยเนาะ เขาก็มาฝึกงานอยู่ที่นี่ครับ กับร้านเน็ตมอเตอร์ซิล ก็เป็นการ เป็นการเรียนรู้ของเขาไปด้วยอีกเนาะ อย่างผม มาอยู่นี่ผมยังได้รู้เลยว่านี่อะไรอะไรเขามาเรียนเขาก็เพิ่มเติมครับ เพิ่มเติมความรู้เขา มีให้ศึกษาครับสุดยอดเลย มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อรถอยู่นี่ อีกหนึ่งนะครับผมทางร้าน ทางร้านครับทางร้านเอสโปเตอร์เซลครับ ต้องการอยากจะได้รถรุ่นไหนรุ่นนี้ก็มีครับมีฮีโน่ก็มีฮีโน่ หน้าหัก เอฟ ซี หน้าหักหนึ่งเจ็ดห้าครับผม แล้วก็ ไอ้สองหนึ่งศูนย์ครับ สองหนึ่งศูนย์ อีซูฮีโน่สองหนึ่งศูนย์ก็มี ครับ ก็ติดต่อมาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับร้านเอสมอเตอร์เซลจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่าง เลยใต้คลิปเลย ครับติดต่อมาเซลได้ อยากจะได้รถรุ่นอะไรยังไงก็โทรเข้ามาได้ครับ เรามีแนะมีคำแนะนำมีคำปรึกษามาก็โทรมาเลยครับ ครับ ชอบไม่ชอบเราค่อยมาดูกันอีกทีหลังครับ แต่เราคุยกันก่อน นะครับเนาะ ใครที่ยังมองหาอยู่ ตอนนี้เราไปรอ รอน้องเขายกดำนะครับเดี๋ยวผมตัดไปเลย เลย รอล้างข้างหน้าครับ ฟังเสียงเครื่องครับฟังเสียงเครื่อง นี่ ข้างๆเสร็จหมดแล้วครับเหลือข้างหน้าเหลือข้างหน้าครับ หล่อนะครับผมหล่อมากครับเจ้านี้ อีซูตัวนี้ หล่อครับหล่อ
ต่อเลย อันระบบแอร์ก็มีครับ
ระบบแอร์มีไหม
ระบบแอร์ก็มีครับนะอันนี้
โอ้คันนี้มีระบบแอร์อะไรด้วยครับจบหมดเลย
แอร์ก็เย็นเทียม เปลี่ยนทุกอย่าง
ครับผมที่จอดอยู่ข้างหน้าของเราก็จะเป็น Isuzu ครับผม Isuzu ยูโร ทู ครับ เครื่อง สองร้อยสิบ แรงม้า วันนี้หล่อๆเลย เป็นการรีวิวนะครับ รีวิวคันนี้ก็คือลูกค้าได้ไอซื้อรถไปแล้ว ทางร้าน เอสมอเตอร์เซลก็ได้นำมาจอด ครับเช็คระบบทั้งหมดเลย จากที่ถามช่างเนาะช่างน้องๆ จากโรงเรียนเทคนิคเลยครับ ครับ ที่เขากำลังล้างล้างเสร็จแล้วเสร็จแล้วน้อง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเนาะเขานี่ครับล้างใหม่หล่อๆเลยครับ Isuzu สองร้อยสิบ ครับ ครับสองร้อยสิบ ตัวนี้ สวยนะครับผม นี่ก็เป็นรถที่จะส่งมอบลูกค้าในอีกวันสองวันนี้ครับ น่าจะเป็นวันจันทร์นี้หรือเปล่านะน้องเขาบอกครับ ส่วนที่ได้มาใหม่ก็เป็นระบบกระจกนี่ครับเห็นไหมที่ว่าเป็นระบบโดยรวมเนาะครับเนาะที่ลูกค้าซื้อไปแล้วอะไรไม่ดี ครับอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วแรกๆครับว่าอะไรไม่ดี ที่ว่าไม่ชอบครับที่ทางร้านจะ service ให้ได้เปลี่ยนให้ได้ก็คือ ทางร้านจะเปลี่ยนให้ อย่างกระจกไม่ดีไม่ชอบอยู่รถมันไม่ดี ก็ขอเปลี่ยนก็น่าจะเป็นโปรโมชั่นของการซื้อรถนะครับ ครับ อย่างที่ได้มาตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ครับนี่ครับ ครับแบตเตอรี่สองลูกนี้ใหม่เลยนะครับนี่ได้มาใหม่เลย แล้วก็เครื่องนี้เช็คอะไรบ้างน้อง
ทุกอย่างที่เสียครับ
ทุกอย่าง ทุกอย่างที่
service ที่ที่แบบว่าไม่ดีอะไรก็ถอดออกแล้วก็ใส่เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยครับ
ที่ไม่ดีอ่าที่ไม่ดี ครับ อืม ครับอย่างที่เรามองเห็นตรงนี้ก็คือตรงนี้ครับ ลูกยาง ลูกยางหัวเก๋งตัวนี้ก็ได้ใหม่เห็นไหมเนี่ยมันเป็นลูกยางใหม่ ตัวรับหัวเก๋งตัวรับกระแทกหัวเก๋งของเหลวอะไรเปลี่ยนหมดหมดทุกอย่างเนาะครับ พวกของเหลวของเหลวก็น้ำมันเครื่องนะเนาะน้ำมันเฟืองท้ายอะไร ก็น่าจะเปลี่ยนให้หมดทุกอย่าง เพราะว่าเป็นการ service แล้วก็ไฟนี่ครับไม่ดีเนี่ยเราดูไฟท็อปแลนด์ครับท็อปแลนด์ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ไฟท้ายครับ ไฟท้ายโอ้โห ไฟท้ายก็ทำใหม่ บังฝุ่นบังโคลนทำใหม่ครับ ตัวบังฝุ่น ก็คือรถที่จอดอยู่ที่ร้านก็มันไม่ได้พร้อมที่จะวิ่งก็คือจอดขาย ทีนี้รถที่ลูกค้าซื้อไปแล้วคือทำให้พร้อมวิ่ง เขาก็มา service ให้หมดครับทางร้านเนาะส่วนรถคันนี้มาอีกสาขาหนึ่งของร้านเอสมอเตอร์เซลครับ คนเมืองหนาวมารีวิวก็คือรีวิวเป็นภาพให้ดูว่านี่คือรถที่พร้อมส่งลูกค้าแล้วคือเป็นแบบนี้เลยสภาพเนาะครับผม นี่ครับ มาดูข้างบนครับ ข้างบนก็แจ๋วๆนะครับผม <laughs> แจ๋วๆเลย ไม่รู้ไปวิ่งอะไรมาไหมไม่เหมือนไม่ได้ใส่อะไรมาเลยครับ สวยครับ สวยมากเลย น้องยกยกดัมให้ดูหน่อยไหมน้องยกดัมให้ดูหน่อยครับ ครับผมอย่างคนเมืองหนาวฝากไปด้วยนะครับผมคนเมืองหนาวในช่องคนเมืองหนาวอีสานดี้ Channel นี้ครับวันนี้ก็มีจะมีเบอร์เซลล์นะครับคลิปนี้ อี พี นี้จะมีเบอร์เซลล์อยู่ข้างล่าง ให้ลูกค้าได้โทรมาสอบถามเรื่องรถ ใครที่ต้องการรถอีซูฮีโน่เครื่องตั้งแต่หนึ่งเจ็ดห้าขึ้นไปถึงสองร้อยสิบเนาะถ้าเป็นพวกหกล้อ จะไปหยุดที่สองร้อยสิบประมาณนี้นี่ตัวนี้ก็สองร้อยสิบ ครับก็โทรมาสอบถามได้ต้องการรุ่นไหนรุ่นอะไรแล้วก็เป็นสิบล้อโปรเฟียหรือรุ่นไหน ที่ทางร้านพอจะหาให้ได้ก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับผม ทางเบอร์เซลล์นะครับเนาะตอนนี้เรามาดูยกดัมก่อนครับ เลยน้อง
ยกครับต้องยก
อะ
มันต้องยกครูหรือว่ายกกัน
ยกเปลี่ยนบ่ สตาร์ทแล้วก็ดึง ไม่มีสวิตช์ไหม น้องเขาเคยไม่เคยยกเนาะนี่มันมี มันน่าจะยกคู่น้องยกตัวทำงานก่อน น้องขึ้นไปข้างบนก่อน ครับ ครับ สตาร์ทก่อนครับ สตาร์ท น่าจะดึง น่าจะดึงตัวตัวนี้ก่อนตัวทำงานก่อนอ่า ดึงสายทำงานก่อนยิงเหยียบคลัตช์ก่อนไหม คลัตช์ก่อนเนาะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเข้าเกียร์ไหม อ่าเดี๋ยวน้องลองยกดึงตัวยก แล้วปล่อยคลัตช์ที่ ขึ้นไหม ขึ้นครับโอเค ขึ้นครับ แจ๋วครับ ว้าว นี่ครับยกดัมขึ้นมาแล้วนะครับเรื่อง service ก็คงจะเป็นหนีไม่ได้ก็ตัวสลักบูช นี่ครับที่เรามองเห็นใหม่ๆนี้เลย สลักบูชขาตั๊กแตน ล่างบนครับเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ครับอย่างที่เรามองเห็นครับมองเห็นเลยชัดๆเลย ครับ เปลี่ยนใหม่แล้วครับ อ่า แล้วก็จะเป็นน็อตรอยย้ำน็อตย้ำอะไรใหม่หมดเลย แจ๋วๆเลย เสียงเครื่องนะครับเสียงเครื่อง ไม่มีอะไรนะครับ ขาดเลย แจ๋วเลย แล้วเรามองเห็นก็จะเป็นสาย สายน้ำมันเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ครับ service ใหม่หมดครับ อะไรที่ไม่ดี เขา service ให้หมดแล้ว ลงน้ำได้น้อง โอ้นิ่มครับนิ่มนะลงแรงก็ยังนิ่มอยู่ ครับวิ่ง วิ่งให้ดูสักรอบหน่อยครับวิ่งไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวกลับแค่นั้นแหละครับผม ครับให้น้องเขาวิ่งให้ดูสักรอบระบบเบรก
เอ็มเอฟ
น้องวิ่งวิ่งมาถึงแล้วก็เบรกย้ำสักทีหน่อยนะครับ
เอาแบบอ่า
เดี๋ยวน้องครับวิ่งดูรอบหนึ่งครับผม แจ๋วครับ โอ้เช็คใหม่แล้วดูรถเอี่ยมเลย สวยด้วย เสียงเครื่องดังเพาะเลยครับ ดังนิ่มเลย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรหมด เช็คใหม่หมด อืม นี่ เสียงทิฟฟี่ดังดีครับ เลย โอ้ บอกเลยว่าถูกใจนะครับผม ถูกใจมากเลย หัวอัดตัวรีวีอะไรก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว ครับ นี่ นี่เบรกดีครับ เบรกดีมาก แจ๋วครับ แจ๋วเลย โอเคนะครับผม อีซู สองหนึ่งศูนย์ ครับยูโรทู เจอกันอีพีหน้าครับผม สวัสดีครับ